ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ນີ້ລອຍເວົ້າເດີລູກ. ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ມື້ນີ້
ມື້ນີ້
ນ້ອງຟ້າໃສ ນ້ອງຟ້າໃສ
ນ້ອງຟ້າໃສ
ຊິພາຊົມສວນໝາກພິກ.
ມາສວນໝາກພິກ.
ເວົ້າດີໆເດີລູກ. ເວົ້າດີໆແບບເຂັ້ມຄົມເດີລູກ. ຊິພາຊົມສວນໝາກພິກ.
ຊິພາສວນໝາກພິກ.
ອີລອຍໄປເອົາໝາກຖົ່ວເຂົາເຈົ້າມາກິນເສີຍພຸ້ນເດ້ນະ.
ຈະກິນໝາກຖົ່ວ.
ແລະນີ້ກໍຄືສວນໝາກພິກ ສວນໝາກຖົ່ວເຂົາເຈົ້າ. ມາໃຫ້ທ້າວໝຽວກິນດູເຄິ່ງໜຶ່ງ. ວ້າຍ ໄປຂະໂມຍໝາກຖົ່ວເຂົາເຈົ້າມາກິນເສີຍ. ເອີ ກິນສົດໆເລີຍ. ພໍແລ້ວລູກ ພໍແລ້ວ.
ເອົາຫົວມັນອອກ.
ໄປ ລອຍພາຊົມສວນໝາກພິກ.
ສວນໝາກພິກ ພິກ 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 ສວນໝາກພິກເດີ.
ສວນໝາກພິກເດີ. ໃຈບອກ ໄອ້ລອຍ ອີລອຍບອກອາຍຸອີລອຍດູ. ອີລອຍອາຍຸເທົ່າໃດ? ມາບອກໃກ້ໆດູ ອີລອຍອາຍຸເທົ່າໃດ? ລອຍອາຍຸຈັກຂວບແລ້ວ?
2 ຂວບ.
<laughs> ຍັງ 2 ຂວບຢູ່ຕິ? ບໍ່ແມ່ນ 4 ຂວບແລ້ວບໍ່ລູກ?
ແມ່ນ.
ແມ່ຊື່ຫຍັງ? ຫຶ?
ຊື່ລອຍ.
ແມ່ອີລອຍຊື່ຫຍັງ?
ຊື່ແມ່ໃຫຍ່.
ແມ່ມັດອີລອຍບໍ່ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ແມ່ມັດອີລອຍໄປໃສ?
ແມ່ນ.
ແມ່ມັດອີລອຍໄປໃສ?
ທຳງານເລີຍ.
ຢູ່ໃສ?
ບໍ່ຈັກຮູ້ນຳມັນ.
<laughs> ບໍ່ຈັກຮູ້ນຳມັນ.
ເອົາ
ແມ່ລອຍເຮັດວຽກຢູ່ໄທ.
ໄທບໍ່?
ແມ່ນ. ຂໍໂທດນະຈ້າທຸກຄົນ ພໍດີວ່າກິນໝາກຖົ່ວ ສຽງດັງກອບແກບກອບແກບ. ສະບາຍດີ. ມື້ນີ້ຂຽນແຕ່ຄິ້ວເນາະຈ້າທຸກຄົນ ແຕ່ໜ້າບໍ່ໄດ້ແຕ່ງເດີຈ້າ. ຂຽນແຕ່ຄິ້ວ ໜ້າບໍ່ໄດ້ແຕ່ງ. ຍັງເປັນຮອຍກະຢູ່ ກະເປັນເມັດໆໆຢູ່ ເປັນກະເດີຈ້າທຸກຄົນ ມັນເປັນກະ. ຫຶ?
ຢ່າມືລວກ.
ຢ່າມືລວກ. ເອົ້າ ບອກໄປແລ້ວທີນີ້. ວ້າຍ ເລີ່ມບໍ່ໄດ້ເລື່ອງແລ້ວທຸກຄົນ ມັນບໍ່ໄດ້ເລື່ອງແລ້ວ ບໍ່ຢາກໃຫຍ່ ຢ້ານມືລວກ ບໍ່ເຂົ້າໃຈແລ້ວ. ຄືທາເລັບສີແດງແທ້ຫວາ.
ยังอยากกินได้
ว้าย อันนี้ต้นอะไร อันนี้ต้นอะไร
อยากกินเด้นี่นี่ อ้าว
อุ้ยหมากอันนี้
ชา
หมากถั่วแป้
ชา ชา ชา
หมากถั่วแป้ หมากถั่วแป้
น้ำเมื่อหนึ่งข่าวได้ทางนี้เขาบอกมาหาปะเตียงล่ะ
สุกแล้ว มันสุกเหรอ
ท่านบ่ได้มาล่ะ ว่าจะเอาเงินมาให้คานี่ดอกคาชีนมื้อนี้นะ
หายแล้วเฮา
นาที
เอาเงินมาให้คาชีนล่ะเพราะที่
125
เป็นหวัดเป็นไอเนี่ยกับแบบถือคิง
หายแล้ว
เอาผู้ได้ขาอยู่ไสคือมีสิ้น
ขั้นสี
ตาย
ไปน่ะไปนอนนั่นยายมันถือคิงเลยเฮ้ย
งัวตาย
ไปอีร้อยร้อยอีร้อยนอนมื้อนี้นะไปร้อยเมื่อนะ
พี่นั่ง พี่นั่งหนึ่งขาวว่าได้นี่
ไปเฮือนสาวฮิปร้อย
เอาสุกแหละสวยแล้ว
เอาเงินไปให้สาวฮิปก่อนว่า
สุกแล้วข้าวเหนียวน่ะหนึ่งข้าวเจ้าอยู่
จุเพิ่นยังบ่ค่อยหูโตทุกคน
เอาเงินไปให้สาวฮิป
หลักถ่าย
อีตาล อีตาสุกมาบาดอีกบ่ได้นี่ มาหามา
ท่าน
หนังโง่เมื่อเหงือกง่วงนะครับ
เมื่อว่า
เอายายนี่เป็นสาวโสดแล้วทุกคน
สาวโสด
สาวโสดเลย
สบายดีพี่น้องสาวโสดลูกติดนี่นะ
อันนี้ก็สาวโสดจ้า
เอาไป
อันนี้ก็สาวหยัง
เอาเป็นตะหัวเลยพี่น้อง
สาวโสด
สาวโสด
นั่งลงสาวโสดนั่งลงนำกันนี่นะ อันนี้ก็สาวโสดคือกันเด้อผู้นี้ก็ได้
อ่ะสิเมื่อแล้วเฮานะ มือนี้จักสิได้หดชวนบ่ได้หด
เอื้อยใหญ่เอื้อยใหญ่สาวโสดใส่หันหน้ามาดูเอื้อยใหญ่เพิ่นบ่มีข่อยมีแฮงปานใดเพิ่นไปโดนวัคซีนมา
โอ้ยลืม
เอา เอาไปว่า
เพิ่นไปโดนวัคซีนมายังบ่ได้มีแฮงมีเหือปานใด
เป็นหวัดเป็นไอหลดเป็นขี้หมูปีดปีดอยู่
เป็นไข่พี่น้องเอ
สบาย้ดีพ่อแม่พี่น้อง
ยหากาได้
อืม
มานั่งเว้ากันตั้งแต่นะพวก
อาทิตย์หนึ่งกับ2 มื้อเลยเดี๋ยวนี้
อืม
เป็นอะไรวะคือมาบ่จักสวงจักเศร้าสิประสดมึงเบิ่งไปปั่นเตาซะมื้อนี้
น่ะ
เออ
เศร้าซะ
ว่า สิขวดเต้ากับบ่ขวดซ้ำแบบว่ามันบ่ม่วนในถาดในคัดเลยเลยเป็นดีผัด
เป็นเพียๆเฮ้ยเมื่อย
เป็นจะเป็นอะไรผัดเมื่อผัดอีร้อยผัดไปนอนจะหน่อยอีร้อยผัดเอิ้นแม่ผัดว่า บ่พอได้นอน
เมื่อย เมื่อยแล้วก็ปวดหัว คันว่าพื้น
อยู่คุณแล้วอยู่เงินปะอยู่สวนเงินนะก็เมื่อเย็น
คันแม่นเฮาไปเฮามาน่ะบ่เกิดจากวัคซีนน่ะว่าเฮาสิติดเชื้อพุ่นแหละ
ไอ้งวกเขาไปกินน้ำมันให้มันหวาน
แต่ไปฉีดวัคซีนมามันหมาดมาแล้วก็ แพทย์ว่าเอาไปเตียงเอายาแก้ปวดไปกินน้ำเด้อ กินหลัดเด้อกินเทื่อละเม็ดบ่ซองมากับพาดซองยังบ่อยู่ซื้ออีกซื้ออีกเอาปลามาสับผิดถ้าว่าจะกินหลายหลายยาน่ะ
นั่นแล้ว จ้าว่าอีแม่ จ้าว่าบักเจบักกูแห่งบ่ได้ฉีดวัคซีนวัคซันมึงผัดสิย่านนะฮะสแตกที่ซ้ำซะมึงสิย่านตายแท้ว่าซะ
ใช่
มึงวัคซีนก็ได้ฉีดบักเจมบอกกับอีมา
ใช่ อีมาดบริสีบ่
กู อีมักฉีดช่องเข้ม
ไม่คิดไง
อย่าบักเจมว่านะกูแห่งบ่ได้ฉีดว่าซะกูแห่งก็ผ่าน
ตันตีเขาเฮาไปอยู่เขา
มันไปตามทรายมันดอกว่าซะมันบ่มาแต่ดอก
เออ
แล้วยังง่วงก็ไปกินแล้วเนาะ
นี่นะกะ เข็มสองอะไรนี่จังว่าสิให้เขาอีนางไปฉีดอยู่ถามมัน ตะดวงอยู่ ตะดวงอัน
จุดคือกันนั่นแหละเขามาจุดบ่ไปฉีด
หนังเว้าเนาะหัวม่วนกันนะทุกคน
เขาก็มาจด
มันมีหยังวะเขาว่ามีไฟเซอร์
เขาก็มาจด
ไปเรายังเป็นตากล้องให้บ่ลูก
กับเอต้า
เขาว่าอัน
นี่เด้นะช่างภาพทุกคนช่างภาพที่ถ่ายรูปให้
วัคซีน
สั่งขอบอก
เหมียว
เอต้า
ไอ้ตาบอกเออ
สบายดีพี่น้อง
เห็นอยู่บ่เห็นนั่นเท่าเมียอยู่บ่
เออตากล้องข่อย
ใช่
โอ้ยตากล้องกันเนาะ
เออ
ผมยังแหละเพิ่นเอิ้นนะ แมวเมียวเผยว่า ผมมันนี่ แมวเมียว
เอากินข้าวบ่
แม่เมียสบอที่ผมนี่นะ
โอ้ย
ทำเมีย
ข้าวเหนียว
ลูกข่อยกินข้าวเจ้า
เขาก็กินข้าวเจ้าได้ค่ะซื้อข้าวเจ้ามาเมื่อวาน
ป้าแล้วมันโดดเข้ามาอีกเด้อ โพดงูนะ
ไก่นั่นซ้ำสิขึ้นเฮือนเดียวนี่นะ
อืม
ใคร
เพิ่นเว้ากับอีแม่ เฒ่าสิตายยังบ่จักเฒ่าเมียวบ่
เออ วันมันใหญ่
เฒ่าสิตาย
ห้องแมวแมว โอ้ยเขาสิตายยังบ่จักเขาเมียว
อืม
ทีแล้วเพิ่นบอกมันคล้ายๆกับแม็กหน่อยเนาะบอกมันเป็นคำแล้วได้เห็นออกมานะ ดันเจ้าก็มองเลยได้
แล้วว่ายังบ่ได้จักหยัง
เออแมน
ช่วย ว่าแล้วเป็นว่า มัน
แล้วคือว่ามาผูกเป็นวัดตะเบิ่งตะเว้นเนี่ยวะแม่งควงนี่
อีหยังลูกเพิ่นโพสต์มื้อนี้นะ จะอีหยังแหละ อยู่นำลูกชายหลาไปนานๆเด้อแต่ว่านางอีหยังเพิ่นว่า เพิ่นให้พรมื้อนี้วันแม่เด้วันสากลเด้แม่ยิ่งสากล
อืม
มันไม่ยิงสากล
บ่แม่นวันแม่ดอกวันแม่ยิ่งสากลวันที่8นี่ เพิ่นก็มา เฮาสิบ่เถียงจักเทื่อบัดนี้เถียงแม่บ่
จะเอาผัวข่อยสิเอาแล้ว
สุดท้ายนะขอแหน่เงินซื้อเบียร์ โหดลง
เช้านี้
เออมื้อนี้แหละ ลงท้ายแล้วขอเงินซื้อเบียร์แหน่
บ่เอา
เอา
กูก็สิกินคือบักยูนี่แหละยูเอ้ยกูสิจีปั้นขาวคือมึง
บ่
กูอยาก
เอาแล้วกี่นี่เราทุ่งก็ยังมึงคิดอยากก็กิน
ซ้ำนี่เพิ่นก็ จักหมักกันได้ เออ
นะ
อันน้อยๆนี่รู้จักหมัก
แล้วต่อไปมันสิสับอีน้ำจะเอาผัวแต่รุ่นกูมือยังตะเปาะตะแปะเอากันแล้ว
เอออัน เอานั่นสิเอาบักเนี้ยเกาะบักเอ็ดมอสเขาบอกเพิ่นว่าให้เอาใบ
อืม
เออบ่าหั่นน่ะบักมอสเอาบักเนาะ
อังบักมอดโอ้ย
เอาบอกหมด
บักมอดลูกอันอีแอมน่ะ
เออ
สิเป็นลูกไฟอีแอมบ่
อัน น้องเปิ้นเพิ่นน่ะอีเปิ้นน่ะ สิเอาบักหยังบักเดียว เดียว ผู้บ่าวให้แล้วก็เดียวผู้นั้นน่ะก็ได้
โอ้ย
เออเด็กน้อยคู่มือนี่ถ้าก็ถ่ายหูมึงสิเอาไผผู้สาวสิเอาไผอย่าว่าเขาอีกแกเลือกคอยเด้อคอยคอยคอยเขาว่ะ <laughs> เลือกคอยเลือกคอยแล้วจีจะเขาเองโอ้เด็กน้อยคู่มือนี่ว่ะ
เบิ่งฮัลโหลมาเบิ่งด้วยลูก
จักมาก
ก็เอาไปค่ะแม่มึงดูลูก
เอามาให้เบิ่งด้วยเจ้าอีร้อยกดออกไปจ้ามาเบิ่งด้วยลูก
เออรู้จักมากกันนี่ว่ะ
เจ้ามืออีร้อยกดออกไป
เนาะเอ้ย คันเฮาก็ได้สิว่าหูยมึงอย่ามาเลือกกูได้
ขนาดใหญ่บักใหญ่ๆเลยยังเขาหยอกจะพงหน่อยแหละได้เชื่อได้
อีร้อยหมักไผกับลูกเมื่อกี้นี่นะ
อุ้ย จังสั่นจังสี่ฉันมาซี่
มัด
หมักเท่าแอมอส
มาสุดท้ายก็บ่ได้
โอ้
ได้ย้อนว่าขา
ให้แม่ใหญ่ไปขอเด้อ
ขามันมาเอามาใส่เฮาเอามาหยอกเฮา
คนละสี
เอาหอนหอนเดียวเต็มแล้วผันมาหมากเฮาโอ้ยกูหมากบ่ลงดอกเอ้ยน้องว่ะ นี่ก็มาสั่ง
มา
อีร้อยในสีงามเด้อยากได้ผิวคืออีร้อยนี่ผิวงาม
เลยเขามาหมาก เนาะเอ้ยจังซี่นี่บ่
ผิวคล้ำๆ
เอ้ยน้องมากก็สั่งสั่งมันบ่แม่นนั่น
หางัวหาควายแห่งมาว่างัวควายเสียแห่งก็ตกใจ
นี่แหละเขาจะเว่านะระวัง
ป้าดเสียจากโตกับงัวค่ะ
ว่าเขา
ป้าด
งัวไผเอ้ย
เบิ่งอีร้อยเบิ่งฟังดูลูก
คนละเจ้า
ฟังดูลูก
ร่วมกัน
ไปหา
มาแต่ละ มาทั้งเถื่อมาแต่ลูกมัน
ยินแล้วเฮ้ยกล้วยมึงแห่งไปเดินไปแล้วแม่
เจอมาแต่ลูกมัน ห้องมาแล้วเด็กละห้องยินแต่ลูกละห้อง
แต่หึงแล้วก็จ้าคนเสีย
โอ้ยก็วานนี่เฮิงบ่วานนี่
เอาว่าน
งัวบ้านได้เสีย
กูย่านว่าละงินแต่เขาว่าแต่ก่อนพูดว่า
ชุมก่อนนะก็เสียมก็เสียมาเลยๆนี่นะเขาก็มาแจ้งเขาว่าเนี่ยนี่นะเขาไปหาเขตประหลาด
ลูกมันห้องมา
แต่เขาไปทางที่กระหลาดทางนั้นกระหลาด เดี๋ยวนี้ง่วนน่ะเขาบ้านเอาไปไกลดอกเขายังป้องเมียนอยู่
อืม
ง่วนทางพี่ทางพี่ทางพี่
ของงัวประเทศลาว
เราไปเบิ่งหมอบ่
เขาไปเบิ่งหมอ
เฮานะ
ไปเบิ่งหมอ
ได้น่ะ
งัวประเทศลาวเฮานะปล่อยไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะ บ่ได้เลี้ยง
ตีแต่ก่อนเขาว่าก็ทูเจ้าว่าง่วเขาหลักน่ะ เขานี่ก็จนหักบาดเบิดเขาไปตีน่ะเขาป้องขลุตัวได้มันบ่ขึ้นมันแหลนโปบ
อืม
ก็ทูเจ้าว่าง่วอันเขาหลัก
อันตัวหนึ่งอะจักเมื่อภายแรกกูเห็นมันเดือดหย่อยเขา
แล้วโตกับเข้ากับขาดมาก เขาตี ง่วเขานี่เด้พอซ้อนนี่เด้
เพิ่นเอาขึ้นรถบ่เป็นได้น่ะเพิ่นพา
บ่โตมันแหเนาะโตมันแหโตมันบ่ขึ้น
ตัวมันแหมันตึงต่างดิ
เบิ่งนะพี่น้องเขาเจ้าลักงัวไปตั้งว่า11 โตพุ่นน่ะ
เอาอันนั้นยื่นใช่ไหมว่าลูก
แม่
แถมงัวทุกมื้อก็งัวแพงเนาะ
โอ้ยนั่นแล้วจึงมาฉวบนี่
พ่อเลย
เออเพิ่นนี่บ่ฮู้เด้อหมาตัวนี้เด้อ
มันหายได้หายเป็นได้นี่ลูกคุณ เป็นได้แบบจะหายหายที่มาได้นี่ได้ ลูกคุณได้นี่หาย
เลี้ยง 11โตเลยว่าจ้ะงัว
นะ
งัวบ่แม่นสิงัวตัวเองนี่ทุกว่ะ
บ่มันเสียมาแต่ก่อนกูก็หลายโตแล้วเขาว่า
งัวบรรณาการ
บ่หายเขาบ่ลูกบ่
งัวเขาเม็ดตาดำมันไปทางนาเขาไปทางเม เขาปอกไปทางหลัดทางหมูป่าเด้ขึ้นเขาว่ะ
หายพ่อ
มื้อน่ะประหลัดเอาไปเห็นอยู่บ้านหัวม่วงเขาว่ามีผู้ชายใส่โม่งสองคน ป้องไปนะ
งัวไผไปเห็นงัวเขาบักใบ
เออ
ใบนี่เด้อ ใบไข่จุกเด้อเฮ้ย อันมื้อนั่นน่ะ เขาไปเห็นอยู่บ้านม่วง เจ้าเขาบ่ได้หลับบ่ได้นอน เขาหางัวเขา
นั่นแล้ว
เขาอันเด้ เขากล้วยตุกนั่น ใบเลยเนาะ
นั่นแล้ว
นั่นแหละ เขาไปหานั่น เขาสุกมาแล้วว่า อันเขาไปหางัวเขา
อันงัวอัน 11 โตเสียเมื่อวานนี่งัวบ้านใด
ไปทันอยู่บ้านอีม่วง
นี่บ้านน้องแตะเบิด
เออ
รวมเบิดน่ะ 11 โต งัวแต่ละเจ้าละเจ้าหั่นเด้ มันก็สิว่าไปเบิด มื้อนั้น มื้อว่างัวอันเขาแม่นกันไปแล้วแห่งเบิดพุงแล้ว
มัน
เขาไล่บ่ทันซื่อๆ ได้มื้อ
มันเสีย มันเสียคนลักหรือมันเสียแบบว่าหาบ่เห็น
เขาว่าเสียแบบคนลัก
งัวเขาก็เคยมาเลยเนาะ งัวเฮาก็มาคอกอยู่คู่มื้อคู่มื้อ คันบ่เห็นเฮาก็ตกใจเลย เฮาน่ะบ่เห็นมา
เอาละ ใหญ่ ใหญ่หลายเทื่อละ
บ่เห็นมาเฮาก็ไป
ไปแล้วได้บัดนี้
เออ ไปรถ ไป บ่เพิ่นงัวเสียละไปแล้วได้บัดนี้
เมือแล้วค่ำเลย หางัวหาควายแล้วบัดนี้
ย่านเนาะ
โอ้ย
แต่ว่ามัน พระเวทว่าศาสนาสิตัดเสือกแล้วค่ะ เอาเสือกคาดกัน
โอ้ย งัวเต็งให้คาเสือกไป
ใคร โอ้ย ใครแต่เมียผู้บ่มีงัวบ่มีควายนะทุกคน
เขาว่างัวแฮเขาก็บ่ได้ย้านเฮ้ย
บ่ได้ย้านเด้อพวกลักนะ
จักเขาเว้านั่น ฮู้ปานอีหยังเขาว่ามา เขาว่างัวแฮน่ะ เขาว่าเขามีวิธีเอา
เบิ่งนะหกคนเพิ่นได้
เขาเว้าเขามีวิธีเอาเด้อเฮ้ย เอางัวแฮน่ะ
มาเขาเลยลูก มาเขา
คนดำ คนดำใหญ่
ป้า
เอารถฮุนไดแล้วเนาะมาใส่เอาเนาะ
รถฮุนไดเขาเห็นห้อยรถเด้
กิโล อีลอยมันห้อยเห็นได้
ป้า เสด็จแม่ เสด็จแม่ก็นั่งฟังอยู่
รถไอ้กับรถฮุนไดไปจอดอยู่ป่าเขาไล่งัวน่ะ เห็นห้อย โอ้ย ตุ๊กแล้วไป เขาเห็นห้อยเขาเบิ่ง
เออ เขาก็บ้านะ
เขาไล่ขึ้นน่ะ
งัวเขาไปทางไหน แต่งัวเฮานี่ฮอดแต่แถวนี้
งัวเฮานี่ฮอดแต่แถวนี้แหละ อัน
คนน่ะสิ
อันข้างบ้านน้องเราปลูกเฮ้ย บ้านน้องเราปลูกงัวเฮาน่ะ
หาคนน่ะ เขาว่าคน
ฮอดบ้านน้องเราปลูก แล้วก็ฮอดบ้านอัน
อ้าว ก็คนกลับบ้านแล้ว คนบ่กลับบ้านหลายไปมันจะชู้จัก
คนกลับบ้านเขาว่า
มันก็ต้องมีคน
อันซ้ำไปฮอดหน้านี่ก็เสือคนมาตั้งแต่หลายไปก็คือเก่า งัวเจ้าก็คือกันนั่นแหละ
เว้าเพิ่งคนลักงัวทุกคน งัวเขาเจ้าเสียเมื่อวานนี่
โอ้เนาะ ไปไปร้อยไป
แต่ว่าสิได้ผูก
ฮ้อนใจเลยนี่ ร้อยร้อยฮ้อนใจเลยนี่ มันใจฮ้อนเลย
ไปฮ้อน ฮ้อนใจ
อีหยังก็เขาว่า
ฮ้อนใจ ฮ้อนใจบ่
อันคำโบราณเขาว่างัวหายจังล้อมคอกซะบ่ จังล้อมคอกบ่
มึงนี่ มึงนี่ มึงนี่
คือว่านะ เฮายังเคยเว้าอยู่ว่าเขาเจ้าปล่อยงัวปล่อยควายเนี่ย บ่มีคนลักงัวลักควายเขาเจ้าบ่ เพราะคนสมัยนี้มันบ่คือสมัยตะกี้แหละ
มาแต่หางัว มาแต่หางัว ผู้หนึ่งไปทางหนึ่ง ผู้หนึ่งไปทางหนึ่ง ครอบครัวหมอสุกแหละ ก็ไปคนละทางนี่เนาะ เพราะเขาตลาดทางนั้นนี่
เออ งัวเขาเสียบ่
เฮือนครัวแม่ใหญ่นี่
เฮือนครัวน้อย
นั่งอันควันกุ่มๆ แล้ววะ
เออ ควันกุ่มๆ
ອັນນັ້ນໝໍ້ແກງຂີ້ເຫຼັກນັ້ນນະທຸກຄົນ.
ແກງຂີ້ເຫຼັກ ຕິດໝໍ້ຕິດແຫກ ບໍ່ເຄີຍແກງຄືເຕັມໝໍ້.
ເດີທຸກຄົນເຂົ້າມາຊ້າອາດຈະບໍ່ຮູ້ເນາະວ່າຜູ້ນີ້ເປັນໃຜ. ອັນນີ້ເປັນພີ່ສາວເດີທຸກຄົນ ເປັນພີ່ສາວຄົນໂຕ ເອື້ອຍຄົນໃຫຍ່ ອາຍຸກໍປະມານ 50 ກວ່າແລ້ວເນາະ.
55.
55 ປີ ເອື້ອຍກໍໄດ້ ແມ່ກໍປະມານຊິເຂົ້າ 80 ແລ້ວແມ່ກໍ. <coughs> ພຸ້ນນະ ຄຸນແມ່ ຍິງແມ່. ເກັບເບິ່ງໃບຢານາງກໍເດີພີ່ນ້ອງ. ໄປປາກຊ່ອງມື້ວານຫັ້ນ ແຕ່ວ່າລືມຊື້ຢານາງມານຳ. ເວົ້າຄວາມລືມນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢາກເອົາໄປຖິ້ມກໍບໍ່ເບິດຄວາມລືມນະ. ໂອ້ຍ ລົດຜູ້ໃດເນາະນີ້ ເບິ່ງໃນຂີ້ຝຸ່ນ.
ໂອ້ຍ ມັນຈັ່ງ ມັນຊິຂຶ້ນງາມພູນີ້ ລິມັນອອກເບິດ.
ພູປາຕຽງຄືເຫຼືອງແທ້.
ແນວມັນແບບນີ້.
ເອີ ພູໃບຄອງໃບຄຳເລີຍເນາະ.
ພູເຫຼືອງທອງ.
ພູເຫຼືອງທອງ.
ພູຄຳຂາວ ເຂົາເອີ້ນພູຄຳຂາວ.
ເລີຍເບິ່ງບໍ່ຮູ້ເລີຍວ່າອັນໃດເຫຼືອງບໍ່ເຫຼືອງເນາະ. ໂອ້ຍ ຕົ້ນອັນນີ້ປາຕຽງກໍພຶກພໍສ່ຳກັນເນາະ. ງົວກິນ ງົວມັກຄືຫຍັງນີ້ ໃບໝາກນາວນີ້ ເອີຍ ບໍ່ແມ່ນ ຕົ້ນແປ້ງນົວ.
ໃບໝາກຫຸ່ງ.
ເອົາບໍ່?
ເອີ ຕົ້ນແປ້ງນົວຢູ່ພຸ້ນ ຢູ່ຫຼັງບ້ານ.
ຂອງເຮົານະງົວກິນຈົນໝົດ.
ກິນໝົດແຫຼະ.
ໃບກະເພົາພີ່ນ້ອງจ๋າ. ບັນຍາກາດຍາມແລງຂອງບ້ານນາໂມງເດີຈ້າທຸກຄົນ. ງຽບໆ ສະຫງົບໆ. ຜູ້ໃດມັກບັນຍາກາດບ້ານນອກບ້ານເຮົາກໍມາບ້ານເຮົາເດີທຸກຄົນ. ງຽບສະຫງົບຂະໜາດເລີຍ. ເອົ້າ ກໍລະວ່າງຽບສະຫງົບ <laughs> ເພິ່ນປະກາດແລ້ວ ປະກາດເລື່ອງງົວເສຍບໍ່ເດ້.
ຈັກວ່າຍັງທ່ານຜູ້ມາສັງຄະທານ.
ສັງຄະທານຊະບໍ? ສັງຄະທານຂຳພະ.
ໝົດເທົ່ານີ້ແຫຼະ ຢານາງ.
ເອົາກໍໄດ້ແລ້ວທຸກຄົນ ຢານາງແບ່ງກັນຄົນລະໜ້ອຍ <laughs> ຕ່າງຄົນຕ່າງຊິແກງໜໍ່ໄມ້.
ໜໍ່ໄມ້ກໍພໍເປັນຊື່
<laughs> ໜໍ່ໄມ້ກໍພໍເປັນຊື່ວ່າໜໍ່ໄມ້.
ເອົາສ່ຳນີ້ແຫຼະຈັ່ງແຊບ.
ເອີ
ດຽວກໍຄື
ພໍເປັນຢາ. ພໍ່ບ້ານປະກາດເລື່ອງງົວເສຍທຸກຄົນ.
ຄົນຫາເກັບໜໍ່ໄມ້ພີ່ນ້ອງ ສະເດັດແມ່ ຫາເລັມໜໍ່ໄມ້. ໜໍ່ໄມ້ນະເກີດນຳກໍບໍ່ທັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄົນມາລຽນຄິວຊື້ໜໍ່ໄມ້ເນາະ ຈັ່ງຂາຍບໍ່ທັນເນາະ ເຂົາເຈົ້າມາຂໍຊື້ນຳ ຜູ້ລະ 10 ຜູ້ລະ 5,000 ຂາຍບໍ່ໄດ້ແພງດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂາຍກັນກິນທຳມະດາ. ບາງຄົນກະມາຊື້ນຳລາວກະໃຫ້ລາວ 100 20,000 ຈັ່ງຊີ້ນະ. ໜໍ່ໄມ້ນະເກີດນຳກໍບໍ່ທັນ ມື້ໜຶ່ງສອງມື້ຄົນກໍມາຂໍຊື້ນຳແຫຼະ ແຕ່ໜໍ່ນີ້ເກັບໄວ້. ແໜງໃຫຍ່ນຳບໍ່ທັນ. ເບິດບ້ານນາໂມງກໍມີແຕ່ເຮືອນເຮົານີ້ຕົວະແໜງໜໍ່ໄມ້ຫຼາຍກວ່າ. ໃນໃສແມ່ ໂຕມັນໃຫຍ່ໆ ໃນໃສ?
ອັນຢູ່ລຸ່ມພຸ້ນ ຢູ່ລຸ່ມພຸ້ນ
ທາງລຸ່ມພຸ້ນ.
ເອີ ຕົງນີ້ແຫຼະ.
ໜໍ່ໄມ້ເກີດໜໍ່ທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າໜໍ່ທາງລຸ່ມ. ໜໍ່ໄມ້ເກີດໜໍ່ຈ້າພີ່ນ້ອງ ຫົດນ້ຳ ນີ້ເກີດໜໍ່ຂຶ້ນມາແລ້ວ ປົກມັນໄວ້ ໃຫ້ມັນເກີດໜໍ່ມັນ. ຫົດນ້ຳເລື້ອຍໆເດີພີ່ນ້ອງເດີ ສອງສາມມື້ຫົດເທື່ອໜຶ່ງກໍໄດ້ ມັນຈັ່ງເກີດ. ດຽວຂໍຕົວຫັກແໜງໜໍ່ໄມ້ກັນເດີທ່ານຜູ້ຊົມ ໄວ້ໄປເຈີກັນໃໝ່ໃນຄລິບໜ້າເດີ. ຄລິບນີ້ໄປແລ້ວ ສະບາຍດີ.